วันนี้เราจะกลับมาทำข้อสอบโทอิคกันนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดของวันที่ ห้า เดือน สาม หกห้า นะคะ แล้วก็มีดินสอพร้อมนะ แล้วก็มีไฮไลท์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้นะ วันนี้เราใช้สีเดียวตัวนี้กันนะกันนะคะอ่ะคราวนี้มาดูข้อที่ หนึ่ง ค่ะอ่าอย่าลืมนะคะ ใครที่ต้องการขอชีตขอได้เลยนะคะอ่ะข้อที่ หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องอะไร choice นะคะ ก็จะเป็น verb เป็น verb นะคะ ต่อให้ตรงนี้จะมีคำนาม แต่ว่า choice สาม ตัวนะคะ เป็น verb แปลว่าเรื่องนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องของกริยาค่ะ การทำข้อสอบกริยาที่ดีนะคะ เรื่องหนึ่งต้องดูก่อนค่ะว่าข้อนี้เขาต้องการ verb แท้หรือ verb ไม่แท้ค่ะ ก่อนที่จะไปดูเรื่อง tense นะคะอ่ะคราวนี้ข้อนี้ต้องการเรื่อง verb แท้หรือ verb ไม่แท้ดูยังไงนะคะ ถามตัวเองก่อนเลยค่ะว่าประโยคนี้มี verb แล้วหรือยังคะ ใช้อีกสีหนึ่งไฮไลท์นะคะ was implemented เป็น verb นะคะอ่าประโยคมีแล้ว verb หนึ่งตัวค่ะ แปลว่าอีกตัวหนึ่งต้องเป็น verb ไม่แท้นะคะ อันนี้คือการอธิบายของเรื่อง verb แท้ verb ไม่แท้นะคะ ในประโยคทุกประโยคค่ะจะมี verb แท้หนึ่งตัวค่ะ แต่ถ้าเกิดประโยคไหนจะมี verb แท้สองตัวค่ะ ประโยคนั้นก็จะต้องมีตัวเชื่อมนะคะ แต่ประโยคนี้สังเกตไหมคะว่า เราจะมีแค่ was implemented ตัวเดียวนะคะ แล้วเราก็ implemented นะคะ และเสร็จแล้วเราก็ไม่มีตัวเชื่อมค่ะ แปลว่าอีกตัวหนึ่งค่ะก็คือ verb แท้มีแล้วนะคะ ไม่มีเชื่อม ไม่มีเชื่อม เราก็ต้องเอาอะไรคะ verb ไม่แท้ค่ะอ่าเราจะไปหา verb ไม่แท้กันนะคะ verb ไม่แท้ก็มีอยู่ สอง รูปค่ะ คือ verb ing กับ verb ช่อง สาม นะคะ ตรงนี้ไม่ได้มี verb ing นะคะ ลืมไปถ้า verb ไม่ verb ing ต้องเป็นอะไรที่มาเดี่ยวๆด้วยนะ คือมาตัวเดียวค่ะ แต่จะสังเกตนะคะว่าอันนี้มันไม่ได้มาตัวเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนี้เป็น verb แท้ค่ะ อันนี้ก็เป็น verb แท้นะคะ แต่สังเกตว่าอันนี้มีตัวเชื่อมมาด้วยก็วางไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นช่อง สาม ก็จริงแต่เป็นมาไม่ได้มาเดี่ยวๆ คือมา had บวก verb สาม นะคะ แปลว่านี้เป็น verb แท้ค่ะอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราบอกเราว่ามีแท้หนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่มีไม่มีเชื่อม เราจะเอาไม่แท้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดแท้ทิ้งก่อนค่ะ เพราะเราจะเอาไม่แท้ถูกไหมคะ ตัดทิ้งก่อนค่ะ คำนามตัดแน่นอนนะคะ ตัดไปเลยค่ะ แล้วก็จะเหลือ b boy ค่ะ เอ๊ะทำไม b boy เป็นคำตอบที่ถูก อ่ะ เพราะแบบนี้ค่ะ was implemented เป็น verb แท้ถูกไหมคะ ถ้าใส่ b boy เข้าไป that ก็จะเป็นตัวเชื่อมค่ะ เวลาที่ that เป็นตัวเชื่อมทำให้เรามี verb แท้ได้อีกหนึ่งตัวค่ะ เพราะฉะนั้น incorporate ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ข้อนี้ตอบ b boy นะคะ